มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยค่ะ ทางช่องได้เลขเด็ดหวยยายแลนะคะ งวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดหวยยายแลงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เตรียมกระดาษจดไว้ได้เลยนะคะ หวยมีไม่เยอะค่ะ ตัวแรกนะคะเป็นเลขสามตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะ ยังคงเป็นเลขสามตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้ค่ะ เน้นๆเลยค่ะกับเลขสามตัวนะคะ และก็เป็นเลขสามตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเลขสองตัวแล้วค่ะ ไปดูเลขสองตัวกันต่อเลยค่ะ เลขเด็ดหวยยายแลนะคะ งวดวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เลขสองตัวนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลขสองตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดหวยยายแลงวดนี้ค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ยังคงเป็นเลขนี้นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้ สวัสดีค่ะ